หนึ่งได้ไหมฮะจะได้ภาพสวยงามให้คุณต่อคุณแม่ก็จะมีเซตของคุณแม่ถ่ายภาพเหมือนกันโดยใช้ที่เปิดครับรบกวนท่านขยับถอยหลังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
มหาดไทยค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับท่านนพฤทธิ์ ศิริโกศลนะครับพร้อมทั้งท่านนายกเหล่ากาชาด
โลกจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดลำปางศรีวิไลศิลป์ในอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะพร้อมด้วยผู้
ประจำปี 2568 ซึ่งถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของการจัดงานในปีนี้ ให้เป็นการส่งเสริม
ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมาลงพื้นที่ร่วมกับพี่สมเจตอยู่เสมอนะคะ ก็เป็นความรักความที่จะอนุรักษ์ได้ แล้วก็เขาสามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการของภาครัฐ แล้วก็เรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้น
ขอเสียงปรบมือด้วย ขอเสียงปรบมือด้วยเราจะให้สัญญาณว่าการมาเรื่อยๆขอเสียงปรบมือด้วยครับ
จากน้องสาวคนโก เป็นคนดีอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์มอบใจให้คนโก โอ้แม่สาวไทย
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีสัชนาลัยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตกราบขอประทานอภัยกับพี่น้องที่มาร่วมในพิธีเปิดงานวันย้อนอดีต
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีสัชนาลัยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตกราบขอประทานอภัยกับพี่น้องที่มาร่วมในพิธีเปิดงานวันย้อนอดีต
หนูๆขึ้นมาเลยค่ะลูก ขึ้นมาเลย ต้องขอบคุณท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วนะคะท่านปลัดประจวบอินมาด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องๆจากโรงเรียนบ้าน